กลับมาลับคมข่าวนะครับมาคุยกันต่อเรื่องของพรบการทวงถามหนี้ที่เตรียมจะมีการประกาศใช้หลังจากที่ผ่านวาระสามของสนชไปเพื่อที่จะมาคาดหวังกันนะครับว่าพรบฉบับนี้จะสามารถมาช่วยเติมช่องโหว่มาช่วยแก้ปัญหากับลูกหนี้ที่เดือดร้อนในอดีตที่ผ่านมาได้อย่างไรบ้างนะครับเราฉายภาพไประดับหนึ่งแล้วเกี่ยวกับเนื้อหาสาระของพรบฉบับนี้และประโยชน์ที่จะได้รับขออนุญาตกลับมาถามคุณชัยรัตน์ต่อนะฮะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราพอจะเห็นตัวอย่างจากคดีการฟ้องร้องระหว่างลูกหนี้จากเจ้าหนี้เนี่ยมากแค่ไหนเราจะดูตัวอย่างจากกรณีไหนได้บ้างว่าก่อนที่จะมีกฎหมายฉบับนี้เกิดขึ้น
ครับ ที่เป็นข่าวครึกโครมตามสื่อมวลชน
ครับ
ตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันก็มีให้เห็นบ่อยๆครับการใช้ความรุนแรงด้วยวิธีการทำร้ายร่างกายการตัดนิ้วตัดมือ
ครับ ครับ
นะครับหรือการใช้ชายฉกรรจ์สามคนห้าคนนะฮะในชุด ดำ
อืม
นะฮะ ลักษณะอาจจะมีอาวุธด้วยหรือเปล่าอย่างเงี้ยบุก ไปกลางดึกไปเคาะประตูทวงหนี้ถึงบ้าน
ครับ อุกอาจเลย
อุกอาจอย่างนี้ก็มีให้เห็นนะครับ
ครับ
หรือว่าการ เรียกดอกเบี้ย เกินอัตรานะครับเพราะปกติเนี่ยเรียกได้แค่สิบห้าร้อยละสิบห้าต่อปีเท่านั้น
อืม ครับ
แต่พฤติกรรมการให้กู้ในนอกระบบที่ปรากฏส่วนใหญ่ก็คือ ร้อยละอาจจะเป็นร้อยต่อปีใช่ไหมฮะ คิดกันเป็นรายวัน
อืม ครับ
อย่างนี้ก็คือผิดกฎหมายทั้งสิ้นนะฮะ ในอดีตเนี่ยการฟ้องร้องส่วนใหญ่ทางตำรวจก็จะดำเนินคดีได้เฉพาะกรณีเรียกดอกเบี้ยเกินอัตรา
ครับ
ซึ่งเป็นโทษทางอาญานะฮะก็ใช้เวลาสอบสวนอะไรเยอะครับแล้วก็เชื่องช้า
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย กฎหมายฉบับนี้เนี่ยก็จะมาเติมเต็มเรื่องเหล่านี้นะครับ
มีกรณีไหนที่ชัดๆที่กฎหมายฉบับเดิมไม่สามารถดำเนินการได้เลยเพราะยังปล่อยให้บรรดาเจ้าหนี้เนี่ยเอาเปรียบลูกหนี้อยู่เนี่ยครับ
เช่นการ ทวงในลักษณะกดดันโดยวิธีการต่างๆนะเช่นสมมุติว่าใช้ซอง
ครับ
ที่ทำให้เข้าใจผิดว่ามาจากศาลหรือมาจากตำรวจ
ปลอมแปลงเอกสาร
หรือมาจากสำนักงานบังคับคดีคือไม่ไม่เชิงปลอมแต่ทำให้มันคล้ายๆ
อ๋อคืออย่างนี้ก็ไม่ผิด
นะ เดิมเนี่ยไม่ผิดไงครับ
อ่า
ทำได้นะแต่กฎหมายฉบับนี้คือคุณทำอย่างนี้ไม่ได้แล้ว
ครับ ครับ
นะซึ่งการทวงแบบกดดันอย่างนี้ บางทีนำไปสู่ การฆ่าตัวตายของลูกหนี้เป็นจำนวนมากซึ่งไม่ปรากฏเป็นข่าวนะครับแต่ว่าถ้าเราไปสืบลึกถึงเบื้องหลังนะครับเมื่อเร็วๆจะมีข่าวแม่คนหนึ่งเอาลูกอายุแค่สัก
อืม ครับ
ไม่กี่เดือนเนี่ยไปฝัง
ครับ อ่า
บ้านเราเนี่ยนะครับ
ครับ
และเสร็จแล้วตัวเองก็ไปเดินเหม่อและคนก็มาเจอ
ครับ
ก็อ้าวปรากฏว่าลูกฝังเอาขึ้นมายังไม่ไม่เสียชีวิตแต่สักพักก็เสียชีวิตคืออย่างนี้นะครับถ้าเราไปวิเคราะห์จริงๆกับเคสพวกนี้เราจะพบว่า
ครับ
จะเกิดจากการกดดันจากการทวงหนี้เป็นจำนวนไม่น้อย
อืม
ค่ายกครัวก็มีอันนี้นะครับก็ไม่ทราบว่าจะเกิดจากอะไร
ครับ
ส่วนใหญ่ก็คือเกิดจากภาระหนี้สินทั้งทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการทวงหนี้ของเจ้าหนี้เนี่ย
อืม
ก็ชอบแล้วครับที่จะต้องกำกับ
ครับ
ครับ
ครับ เอ่อ คุณไกรวัลฟังคุณชัยรัตน์แล้ว สถานการณ์เป็นอย่างนั้นจริงๆไหมฮะ มีคนที่เครียดจากการเป็นปัญหาหนี้โดนทวงหนี้กดดันมากๆ สุดท้ายฆ่าตัวตายเยอะไหมฮะ
ที่เราไม่ต้องพูดถึงเพชรบุรีนะเพราะว่าทั้งประเทศอ่ะ
ครับ ครับ
มี
มีเยอะไหมฮะ
มีถ้าจะก็ไม่ทราบว่ามันเยอะหรือไม่เยอะอะนะถ้าจะให้เดาอะ กับพวกนี้มันก็เยอะแหละ
คืออย่างมีหลายหลายกรณีไม่ว่า
เราจะตีความว่าเราจะพูดว่า คุณรู้ได้ไงว่ามันเยอะ
อืม
ไม่ได้รู้หรอกแต่ดูตามสถานการณ์แล้วว่าคนเครียดกับเรื่องโดนทวงหนี้พวกหนี้พวกนี้เยอะ
ครับ
เยอะมากเท่าที่ดูในข่าวเห็นไหมบางคนก็ปีนเสาไฟ
คือก็มา ครับ อืม
อ่าก็เรื่องหนี้ทั้งนั้นแหละ ปีนเสาไฟขึ้นไปนั่งบนยอดเสาบ้างเอาลูกไปฝังอย่างที่ท่านว่าบ้าง
จุดไฟเผาบ้าง
จุดไฟเผาตัวเองบ้าง
ครับ
บางทีไม่ได้เผาตัวเองหรอกเผาทั้งบ้านเลยด้วยซ้ำเพราะคิดอะไรไม่ออกเครียด
ครับ คือมีทั้งเรื่องของดอกเบี้ยที่สูงลิ่วก็ดีนะฮะ ความไม่เป็นธรรมการจัดเก็บต่างๆ เห็นบอกมีเรื่องของการบวกค่าดำเนินการทวงหนี้ เข้าไปในทุกครั้งที่ส่งมาทวง ก็ คุณชัยรัตน์อธิบายตรงนี้หนึ่ง คือหมายความว่า ปกติมีหนี้เดิมไปแล้วก็หนี้ก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยทบต้นถูกไหมฮะ แต่โดนทวงหนี้ต้องจ่ายค่าทวงหนี้ให้คนทวงด้วยเหรอฮะ
ใช่ครับก็คือเขาส่งเอกสารในลักษณะที่ว่ามาทวงเนี่ยนะฮะในลักษณะเหมือนโนติสทนายหรืออะไรก็บอกว่าคุณเป็นหนี้นะคุณไม่จ่ายเกินกำหนดแล้วอย่างนั้นอย่างนี้
ครับ ครับ
เวลาไปจ่ายจริงเนี่ยเขาก็บอกว่าอ่าเนี่ยผมออกไปแล้วสามฉบับนะไอ้หนังสือทวงหนี้เนี่ยเพราะนั้นวันนี้ที่จ่ายมาเนี่ยผมต้องบวกนี่ฉบับแรกนี่สองร้อยฉบับที่สองนี่
ครับ อืม
ห้าร้อยนะ
อ่า
ฉบับที่สามเจ็ดร้อย
ฉบับละเจ็ดร้อย
ก็เป็นไปแล้วครับก็มีปรากฏ
อ่าใช่ใช่
ที่มีคนมาร้องเรียน
อืม
นะคือเป็นการคิดตามอำเภอใจ
ครับ
นะกฎหมายฉบับนี้ก็กันไว้
อืม
ก็คือห้ามเลยนะครับว่าค่าใช้จ่ายในการทวงหนี้เนี่ยก็จะต้องสมเหตุสมผลและเป็นความจริง
ครับ
นะครับจะใช้อำเภอใจแบบนี้ไม่ได้
อ่าแบบนี้ไม่ได้แล้ว
ครับ
แบบนี้ไม่ได้แล้ว ทีนี้ดูผลกระทบบ้างครับ คุณผู้ชมครับ แน่นอนว่าดูฝั่งของลูกหนี้ไป หลายคนบอกว่าไม่ได้พูดถึงฝั่งเจ้าหนี้เลย ทำไมเจ้าหนี้เองก็เดือดร้อนหรือเปล่า จากกรณีที่ถ้าเกิดออกกฎหมายฉบับนี้มาบังคับใช้แล้วเนี่ย ผลกระทบจากผู้ปล่อยกู้เองเนี่ย เราจะผมยกตัวอย่างอย่างสถาบันการเงินต่างๆ แทนที่เขาจะปล่อยกู้รายย่อยได้ปกติเหมือนเดิม อาจจะปล่อยกู้ยากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า แล้วก็ไปส่งผลกระทบต่ออ่าบรรดาหนี้นอกระบบก็จะเยอะขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าครับ คุณชัยรัตน์ครับ
ครับ ผมเห็นว่าไม่เกี่ยวกันคนละเรื่องเลย
ครับ
นะครับการปล่อยสินเชื่อปล่อยกู้ในสถาบันการเงินเนี่ยก็วิเคราะห์จากลูกหนี้ว่ามีฐานะมีความสามารถที่จะชำระหนี้คืนได้หรือไม่
อืม
ซึ่งมีหลักวิชาการเยอะแยะเลย
ครับ
นะครับมากมายนะครับ ดูที่ฐานะ ของลูกหนี้ในการชำระหนี้คืน
อืม
นะครับแต่กฎหมายฉบับนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องตรงนั้นเลยสินเชื่อของคุณไม่ได้กระทบกระเทือนอะไรเลย
ครับ
เพียงแต่ว่าถ้าคุณให้ใครก็แล้วแต่มาทวงหนี้ลูกหนี้ของคุณเนี่ยคุณก็ควรจะมีความสุภาพเหมือนกับที่คุณเชิญเขาไปกู้
ครับ
ให้ศิวิไล
อืม
เท่านั้นเองครับไม่ได้กระทบกระเทือนถึงเรื่องสินเชื่ออะไรเลย
อ่ะ
ซึ่งผมไม่เห็นว่ามันเกี่ยวโยงกันยังไง
อ่าหนี้นอกระบบจะเยอะขึ้นไหมฮะคนไม่กล้าไปไปเอ่ออาจจะไปขอขอกู้จากจากเจ้าหนี้ หนี้นอกระบบง่ายกว่าแล้วทางนี้กฎหมายใหม่ออกมาแบบนี้หนี้นอกระบบเยอะขึ้นไหมฮะ
ออกหรือไม่ออกหนี้นอกระบบก็คงไม่น้อยลง
ครับ
นะครับหรือต่อให้ รัฐบาลมี ธนาคารย่อยๆขึ้นมาช่วย
อืม
ผมว่ามันก็ไม่สามารถทำให้หนี้ลดลงนะนอกจากว่าเพิ่มรายได้ให้กับคนจน
ใช่
อืม
นะครับอันนั้นคือวิธียั่งยืนอันนี้เราไม่พูดถึงแต่ว่า
ครับ ครับ
หนี้นอกระบบหรือในระบบเนี่ยนะครับตัวจุดมุ่งหมายของกฎหมายฉบับนี้คือห้ามคุณทวงหนี้โดยไม่ชอบ โดยไม่เป็นธรรมทุกวิธีการเท่านั้นเองครับ
ครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการปล่อยกู้
อืม
นะครับอันนี้เข้าใจผิดนะครับ
นะ คือเป็นวิธีการการคุ้มครองอ่าการการวิธีพฤติกรรมในเชิงพฤติกรรม
พฤติกรรมในการทวงหนี้ครับไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่คุณอย่าล้ำเส้นกฎหมาย
อ่า ครับ ให้อยู่ในกรอบของกฎหมายแค่นั้นเอง
ครับ นะ ไม่ได้เกี่ยวกับสินเชื่อไม่ได้เกี่ยวกับนายทุน
อืม อืมครับคุณไกรวันฮะถ้าดูในมุมมองลูกหนี้เองก็ต้องยอมรับว่ามีลูกหนี้ที่ดีความประพฤติดีลูก
ครับ
ใช่
หนี้ที่ไม่ดี
ใช่มีหลากหลาย
การคุ้มครองมันควรจะจะแตกต่างกันดูเป็นเคสไปด้วยไหมฮะ
น่าจะ น่าจะดูในรายละเอียดตรงนั้นด้วย
ครับ
เท่าที่มองนะเพราะว่าลูกหนี้อ่ะมีทั้งดีและไม่ดี
ครับ
ทั้งในระบบและนอกระบบ
อืม
เพราะงั้นถ้าเรามีพรบคุ้มครอง ถ้าจะให้เป็น จริงเป็นจังที่ว่าให้เห็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ
ครับ
เพราะว่าต้องตรวจสอบแบบนี้ด้วย ตรวจสอบว่าคนนี้ที่มันเป็นหนี้เนี่ยมันทำกิน ทำมาหากินจริงที่มันเป็นหนี้หรือเปล่าหรือว่าที่มันเป็นหนี้นี่มันเท่าเที่ยวเท่าเล่นหรือเปล่า
อืม อืม
มันต้องมี หน่วยงานตรงเนี้ยมาคอยดูแลตรวจสอบด้วย
ครับคือถ้าเกิดว่าดู คัดแยกเนี่ยดูเหมือนจะค่อนข้างลำบากนะฮะเพราะว่าเราต้องมีหลักการที่มามาจับตรงนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าลูกหนี้ที่ ไม่ดีลูกหนี้ที่ดีหรือว่าลูกหนี้ที่อยู่ในระบบกับนอกระบบเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วโดนโดนปฏิบัติเหมือนแตกต่างกันไหมฮะจากคนที่มาทวงหนี้ จริงหรือเปล่าที่ลูกหนี้ที่ดีอาจจะโดนคุกคามน้อยหน่อยลูกหนี้ที่ไม่ดีประพฤติไม่ดีก็จะต้องโดนคุกคามมากหน่อยสมเหตุสมผลอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
แต่ฉันว่าถ้ามีหน่วยงานไปตรวจสอบจริงๆนะ
ครับ
คนทำมาหากินกับคนไม่ทำมาหากินเนี่ย การเป็นเนี่ยนะ มันมีอาการ ถ้าตรวจสอบเนี่ยมันจะต้องมีพิรุธแหละ
อืม
คนทำมาหากินเนี่ยเขายินดีเลยแหละ มาเลยตรวจสอบฉันบ้างสิ มาดูสิ มาดูฉันที่ฉันทำไม่นี่นี่
อ๋อคือพร้อมที่จะให้ตรวจสอบ
อ่าใช่ ชาวบ้านอ่ะ
อืม
มันจะต้องเป็นอย่างนี้ ฉันว่าหน่วยงาน ต่างๆเนี่ย เขารู้
อืมคุณ
ถ้าไปตรวจสอบจริงๆนะถ้าทำงานกันจริงๆอะ
ครับ ครับ
แต่ถ้า ไปทำเหมือนทำจริงแล้วแค่ไปพูดพูดพูดไอ้ตรงนี้ฝากตรงนี้ดูแลนะตรงนี้ฝากตรงนี้ดูแลนะท่านก็ยังไม่เห็นที่จริงๆยังไม่เห็นเรื่องจริงๆสักทีอะ
ครับ อืมคุณชัยรัตน์หมายความว่าตอนนี้เนี่ยพยายามเราพยายามที่จะตี ปัญหานอกระบบให้เข้ามาเท่าเทียมให้มาอยู่ในการควบคุมดูแลของปัญหาที่อยู่ในหนี้ในระบบตอนนี้ปัญหาหนี้ในระบบกับนอกระบบจะกลับมาอยู่ในบรรทัดฐานที่ใกล้เคียงกันมากขึ้นไหมฮะ
คือถ้ามาตรฐานในการทวงเท่าเทียมกันตามกฎหมายนี้นะครับไม่ว่านอกระบบหรือในระบบ
อืม ครับ อ่า
นะฮะเพียงแต่ว่า นอกระบบซึ่งเป็นหนี้ผิดกฎหมาย
ครับ
นะฮะ ถูกบังคับ ว่าต้องทวงโดยสุภาพแบบนี้ด้วยเช่นเดียวกัน
อ่า
นะอันนี้เป็นมิติใหม่
ครับ
แล้วก็จริงๆปัญหาของเจ้าหนี้ผิดกฎหมายนั่นแหละ ที่เป็นปัญหามากที่ทำให้เกิดความไม่สงบในสังคมโดยการใช้ความรุนแรง
ครับ
ครับ
อืมคือเป็นเรื่องของของกฎหมายที่ กฎหมายอาญาแหละที่ที่คุ้มครองเรื่องของสิทธิมนุษยชนไปถึงตรงนั้นเลยเป็นเรื่องของของการปฏิบัติต่อคนแม้แต่คนน่าจะผิดจริงก็ตาม
ครับแม้ แม้มีที่มาเป็นหนี้ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเช่นไปพนันฟุตบอลอย่างเงี้ย
อ่า อ่า อ่าอันนี้ก็ผิดก็ต้องยอมรับว่าผิด
ผิด ผิดถูกไหมฮะคนที่เป็นลูกหนี้เนี่ยแล้วก็ไม่ใช้หนี้พนันเขาเนี่ย
ครับ ครับ
ไอ้พนันฟุตบอลก็ผิดกฎหมายอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าถ้าคุณทวงหนี้นอกระบบแบบรุนแรงแบบอุ้มเข้าไปแล้วก็ไปตัดนิ้วเขาอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ผิดอย่างนี้เหมือนกัน
อ่า
หรือใช้วาจาถากถางหรือใช้พฤติกรรมอะไรต่าง
ในกรณีอย่างนี้มันผิดร่วมกันไหมอะ
ครับ
ๆเนี่ยมันอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่า
อะ
ก็ดูเป็นเป็นความผิดกรณีไป
อันนี้บอกแล้วว่า ครับพฤติกรรมทวงหนี้นะคุณต้องอยู่ในระบบนี้อยู่ในกฎหมายนี้นะขอให้เข้าใจให้ตรงกัน
ครับ อืม อ่า คุณคุณไกรวัลบอกว่าจริงๆที่ไปร้องเรียนเนี่ยคือไม่ได้ต้องการจะจะจะปลดหนี้ <laughs> ไม่ต้องการจะโละหนี้หรือไม่จ่ายหนี้เพียงแต่ว่า
ใช่
สิ่งที่ไปร้องเรียน จากทางด้านของการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยอยากจะไปร้องเรียนอะไร
ไม่ได้ ไปเรียกร้องว่าต้องไป หาเรื่องหรือว่าจะไปทำร้ายเจ้าหนี้เขาอะไม่ใช่นะ
ครับ
ลูกหนี้ที่เอาของเขามาแล้วเขาก็ยินดีจะจ่าย
อืม
แต่ที่ไปเรียกร้องไปเป็นตัวแทนร้องเรียนเขาเนี่ย เพียงเพื่ออยากให้มีหน่วยงานใดก็ได้ของจะเป็นภาครัฐภาคอะไรก็แท้แต่ท่านนะนะ
ครับ
ให้ช่วยชาวบ้านให้ลงไปดูว่า เออคนนี้เขามีหลักทรัพย์เนี่ยค้ำขายถ้าเป็นขายฝากวันเดียวก็เป็นของนายทุนไปแล้วแต่ถ้ามีหน่วยงานภาครัฐสถาบันการเงินจะเป็นธนาคารใดก็ได้ที่เอื้อประโยชน์ตรงนี้ เอาของชาวบ้านมาไว้กับสถาบันการเงินธนาคารของภาครัฐยืดระยะการผ่อนส่งดอกเบี้ยต่ำๆ แล้วเหลือให้เขาได้ทำทุนไว้ก่อนทำทุนเพื่อจะมีทุนไว้
อืม
ใช้ธนาคารในขั้นตอนต่อไปอ่ะ
ครับ ครับ
อ่าถ้าตรงนั้นอ่ะมันจะดีแล้วก็จะ ขอแค่ว่าไม่ต้องหาข้าราชการซีนั้นซีนี้มาค้ำนะหลักทรัพย์คุณไม่พอนะคุณต้องเอา ซี ห้า มาค้ำ ซี เจ็ด มาค้ำชาวบ้านแบบนี้เป็นหนี้แบบนี้ไม่มีใครค้ำให้หรอก
อืม คือทำให้ง่ายขึ้นทำให้สะดวกขึ้น
อ่าแล้ว อ่าก็ เขาก็ต้องมีวิธีแหละถ้าพูดถึงว่าจะดูแลกันจริงจังอะนะ
ครับ
ก็ต้องมีวิธีแหละว่า ไม่รู้นะฉันพูดเป็นแนวๆไว้ให้ไว้แค่นั้นแหละจะทำได้กันหรือไม่ได้ฉันไม่รู้หรอก
ครับ อ่า
อ่ะจับกลุ่มกันก็ได้อ่ะเจ็ดคนเนี่ยเลือกตัวแทนมาสักคนนึงดูที่คนพอจะ ในกลุ่มเชื่อถืออะ
ครับ
อ่ะดูแลตรงนี้นะเองค้ำค่าค่าค้ำเองรวมกันในกลุ่มเนี่ย กำหนดไปเลย ให้ทำทุนไปสักห้าหกเดือนหรือว่าหนึ่งปีแล้วแต่จะเมตตา
ครับ
เออพอจะมีทุนแล้วเดือนหน้าเธอเก็บมานะส่งแบงค์เขาคนละ กำหนดมา
ครับ
อ่ะสมมุติว่ากู้มาคนละหนึ่งแสนหนึ่งแสนเนี่ย อ่ะต่อจากนี้ไปอ่ะกำหนดมาเดือนละสามพันเดือนละสี่พันก็แท้แต่ว่าไป
อืม
ปีหนึ่งในกลุ่มของเองต้องใช้หนี้ให้หมดนะ แล้วก็ เห็นถ้าใช้ดีทำกินกันดีตรวจสอบดีแล้วก็ให้กู้กันใหม่เนี่ยให้ค้ำกันอยู่อย่างเงี้ยทำกันอยู่แบบเนี้ย
คืออันนี้ไม่ได้เป็นร้องเรียนเฉพาะในเรื่องของการทวงหนี้แล้วแต่เป็นการช่วยเหลือในเรื่องของปัญหาหนี้นอกระบบ
อืมช่วยเหลือ ใช่
ทั้งระบบเลย
ใช่ถ้าเราไม่ช่วยเหลือตรงนี้
ใช่ไหมฮะ
ถึงเราจะไปแก้ตรงเจ้าหนี้นี้พอมันเบาเบาเบาไปมันก็ต้องไปกู้กันอีกเพราะมันไม่รู้ตัวเอาตรงไหนไปทำทุนกินกันไงชาวบ้านอ่ะ
อืม คือพูดง่ายๆว่าจริงนอกระบบถ้าเข้าในระบบได้ก็อยากเข้า
ใช่
ถูกไหมฮะ
ใช่
อืม
เขาก็อยากเข้าในระบบกันทั้งนั้นแหละแต่ทีนี้ที่เขาไม่เข้ามาอย่าถามว่าแล้วทำไมไม่เข้าล่ะเพราะมันยากไง
อืม ครับ
ถึงมีหลักทรัพย์เอาเข้ามา คุณก็ต้องหาคนมาค้ำนะถึงมีหลักทรัพย์มันก็ยังไม่พอก็ต้องเอาคนมาค้ำคนมาค้ำชาวบ้านค้ำด้วยกันก็ไม่ได้ต้องหาข้าราชการมาค้ำ
อืม
ถามว่าชาวบ้านเป็นหนี้ขนาดนี้อะ ข้าราชการคนไหนเขาจะอยากค้ำให้ล่ะมันก็ยังไม่ได้อยู่แบบนั้นแหละก็ต้องมานอกระบบอยู่ดี
อ่าก็เป็นปัญหาที่เชื่อมโยงกันหมดนะฮะเพราะฉะนั้น
ใช่ไหม อ่าใช่
<laughs> มาถามคุณชัยรัตน์ครับถ้าเกิดว่ามีกฎหมายฉบับนี้แล้วแต่ดูเหมือนว่าปัญหาที่คุณไกรวันบอกก็ยังคงอยู่เพราะฉะนั้นเองน่าน่าจะมีเรื่องของการทวงหนี้ยังเหมือนเดิมนะฮะเพียงแต่ว่ามองแนวโน้มหลังจากนี้ถ้าเกิดมีกฎหมายมาจับปุ๊บ
ใช่
โอกาสในการบังคับใช้กฎหมายจะสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทวงหนี้ได้จริงหรือเปล่าหลังจากนี้ครับ
ครับ <coughs> ผมว่าสำคัญก็คือฝ่ายลูกหนี้ก็ไม่ควรจะก่อหนี้
ใช่
ครับ
แล้วที่พูดมาเนี่ยนะฮะกฎหมายฉบับนี้ไม่ได้มีเจตนาว่าให้เบี้ยวหนี้
อืม
ครับ
นะครับซึ่งมีหลายฝ่ายเนี่ยพยายามผมขออนุญาตใช้คำว่าบิดเบือน
อ่า
ครับ
นะครับไม่จริงหรอกครับ
ใช่ใช่
คือเป็นหนี้ก็ต้องใช้หนี้นะฮะแต่ในการใช้หนี้เนี่ยคุณก็ต้องมีวิธีการที่เหมาะสม
อืม ครับ
ในการเรียกหนี้คุณคืนโดยไม่ละเมิดกฎหมายแล้วก็ไม่ทำนองว่าลุกลานหรือเอาเปรียบเขามากเกินไป
อ่าอ่า ใช่ใช่
ครับ
เท่านั้นเองนะครับ
อืม
ต้องการแบบนั้น
จริงๆเนี่ยพูดถึงเรื่องค้ำประกันนะฮะ
ครับ
สนชชุดนี้ก็ได้ผ่านกฎหมายแล้วก็ประกาศราชกิจจาไปแล้ว
ครับ
เปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องการค้ำประกันอย่างครั้งใหญ่นะครับ
อันนั้นก็ช่วยอีกอีกส่วนหนึ่ง
อันนั้นก็ช่วยนะฮะช่วยลูกหนี้เพราะว่าผู้ค้ำส่วนใหญ่ก็เป็นลูกหนี้
ครับ อืม
นะคือเดิมนี่มันจะค้ำประกันแบบลูกหนี้ร่วม
อ่า
นะฮะไม่ว่าคุณจะทำเก่งแค่ไหนอะไรยังไงไม่จำกัดขอบเขตแล้วก็จับมือเซ็นเลยว่าเป็นลูกหนี้ร่วมนั่นก็แปลว่ามีฐานะเป็นลูกหนี้ชั้นต้นเท่ากันกับคนกู้
ครับ
แต่กฎหมายใหม่ประมวลแพ่งที่แก้เนี่ยเปลี่ยนเรื่องนี้ไปโดยสิ้นเชิงทำอย่างนั้นไม่ได้อีกต่อไปนะฮะอันนั้นมีรายละเอียดอีกเยอะไว้ค่อยพูดกัน
ครับ ครับ
ถ้ามีเวลานะครับ ก็ผมว่า เป็นนิมิตหมายที่ดีนะฮะในเมื่อเรามีกฎหมายที่คุ้มครองทำให้ทุกคนเนี่ยเคารพกติกา
ครับ
นะครับแล้วผมก็เชื่อว่าไม่มีใครอยากเป็นลูกหนี้ที่เลว
อืม
นะครับคือที่ไปกู้ไปเป็นหนี้เนี่ยมันจำเป็นนะ
อ่าใช่
อืม
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในการที่เราตัดสินใจให้เขากู้เนี่ยก็แปลว่าเราเห็นว่าเขามีความดีอยู่บ้าง
ครับ
นะผมว่าไม่มีเจ้าหนี้คนไหนที่คิดว่าถ้ารายนี้เอาไปแล้วศูนย์จะปล่อยกู้เพราะฉะนั้นนี่คุณก็ควรจะทวงหนี้ในระดับความเชื่อถือให้เกียรติเท่าๆกันกับตอนให้กู้
อ่า ครับ ครับอ่านะครับเนี่ยฮะ
เดี๋ยวนะขออนุญาตถามนิดนึง
อ่าขอสั้นๆ
จ้ะ
ครับ
อย่างตัวเนี้ยไอ้ที่เขาเรียกว่า ชำระค่าเสียโอกาสอะ ค่าเสียโอกาสดอกเบี้ย ทำไมมันมากมายขนาดนี้ค่าเสียโอกาสอะ
ก็เป็นเรื่องที่เจ้าหนี้เขาคิดเอาเองฝ่ายเดียวนะฮะซึ่งเรื่องแบบนี้ศาลไม่ได้บังคับให้เท่าไหร่นะฮะอาจจะบังคับให้ได้ถ้ามีเหตุผลจริงๆนะครับแต่โดยหลักแล้วเนี่ยพวกนี้ศาลจะตัดทิ้งหมด
ครับ
นะครับเพราะว่าค่าเสียหายจริงๆจากการให้กู้ก็คือดอกเบี้ยตามกฎหมายปกติถ้าไม่คุยกันไว้ที่สิบห้าและมีสัญญาก็ลงได้แค่ เจ็ดจุดห้า เท่านั้น
อืม
นอกนั้นเนี่ยคิดอะไรไม่ได้หรอกครับ
ก็นี่แหละที่ชาวบ้าน
ครับ
ครับก็เป็นเรื่องที่นายทุนเขาว่ามานะครับ
ไม่รู้
ครับ
เราต้องสู้ไปครับ
ครับนี่แหละครับคุณผู้ชมครับที่เราพูดคุยกันมาตลอดทั้งรายการนะครับแน่นอนว่าปัญหาหนี้นะครับ ปัญหาหนี้ของประชาชนนะฮะไม่ใช่หนี้สาธารณะนะฮะเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศในขณะนี้เฉพาะหนี้นอกระบบนะครับลามไปถึงเรื่องของการทวงหนี้ซึ่งก็มีกฎหมายมาจับเพื่อที่จะช่วยเหลือให้การทวงหนี้ต่างๆนั้นเป็นธรรมกับลูกหนี้มากยิ่งขึ้นแล้วแต่สุดท้ายยังไงก็แล้วแต่นะครับจะเป็นหนี้หรือไม่เป็นหนี้ถ้าเป็นหนี้แล้วทวงหนี้กันเนี่ยก็ต้องทวงกันอยู่ในกรอบแล้วก็ถูกหลักถูกกฎหมายไม่ไปละเมิดบุคคลอื่นซึ่งกันและกันนะครับแต่สุดท้ายเองนะครับถ้าเกิดว่าเลือกได้ก็ไม่เป็นหนี้ดีที่สุดนะครับนี่คือรายการวันนี้ที่แขกรับเชิญทั้งสองท่านมาให้ข้อมูลก็ขอขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
แน่นอนแล้วครับว่ายังมีกฎหมายอีกหลายฉบับนะครับที่เราคงต้องติดตามกันนี่เป็นเพียงแค่พรบหนึ่งฉบับเท่านั้นที่จะมาช่วยเหลือประชาชนในระยะต่อไปนะครับนี่คือทั้งหมดของลับคมข่าวในค่ำคืนนี้กับผมประวันสิริอิสระนันท์และทุกประเด็นจะชัดเจนในลับคมข่าววันนี้สวัสดีครับ
ก็ตอนนี้ก็เป็นฮักคิดก็เป็นหลานนะ เพราะว่าซื้อดาวรถมาแค่ ถูกๆรถตู้นะ ดาวมาแค่แสนห้าแล้วก็ผ่อนเดือนสองหมื่นกว่าก็นี่เป็นล้านแหละสี่ปีห้าปี
เรา
หกปีแหละ
เราทำยังไงอะถึงจะใช้หนี้ได้ลำบากไหมพี่
มันก็หักวิ่งอย่างนี้มันก็ มันก็ไปมันก็พอเลี้ยงตัวได้มันก็ไปเรื่อยๆอ่ะ แต่ว่ามันระยะยาวอ่ะ แต่เราต้องไม่สุรุ่ยสุร่ายนะ หักสุรุ่ยสุร่ายมันก็ไม่พอ
เคยเออเคยผ่อนช้าไหมครับจ่ายช้า
ผ่อนทีก็สองงวดก็ยังไม่ได้ผ่อนก็มีแต่ว่าไม่ให้เกินสามงวด